ถ้าใครที่ยังจำกันได้นะคะ เมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายศักดิ์สยามชิดชอบ สมัยที่ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ก็ได้ขนผู้บริหารตั้งแต่ระดับปลัดกระทรวง รองปลัดกระทรวง ผู้บริหารหน่วยงานสำคัญไม่ว่าจะเป็นกรมทางหลวง กรมทางหลวงชนบท กรมการขนส่งทางราง การรถไฟแห่งประเทศไทย แล้วก็การทางพิเศษแห่งประเทศไทย เหินฟ้าสู่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ โดยสาระสำคัญของการไปเยือนญี่ปุ่นครั้งนี้นะคะ ก็คือการไปดูงานรูปแบบการพัฒนาเมืองกับระบบโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมขนส่งเป็นหลักค่ะ ตลอดจนการไปดูการพัฒนาด้านต่างๆที่เกี่ยวกับการคมนาคมขนส่ง อาทิเช่น แผนพัฒนาโครงข่ายระบบขนส่งมวลชนทางรางในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลระยะที่สองนะคะ แผนพัฒนาพื้นที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ที่ทำร่วมกับองค์กรพัฒนาและฟื้นฟูเมืองญี่ปุ่น เป็นต้นนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ สิ่งหนึ่งที่หลายคนให้ความสนใจและก็ยังถามอยู่ ก็คือแผนพัฒนาโครงการรถไฟความเร็วสูง เส้นทางจากกรุงเทพไปถึงเชียงใหม่ ระยะทาง หกร้อยเจ็ดสิบสอง กิโลเมตร วงเงินลงทุนประมาณ สี่แสนล้านบาทนะคะ ซึ่งก็มีข่าวมายาวนานเหลือเกินนะคะ ตั้งแต่สมัยคสช.ว่าจะใช้เทคโนโลยีระบบชินคังเซ็น ความเร็วสูงสุดในการเดินรถอยู่ที่ สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขนาดรางมาตรฐาน Standard Gauge หนึ่งจุดสี่สามห้า เมตร โดยจะเชิญประเทศญี่ปุ่นมาร่วมลงทุนค่ะ แต่สุดท้ายทางญี่ปุ่นก็มีความเห็นว่าทางการไทยเนี่ยควรจะลงทุนเองทั้งหมด เพราะว่าเป็นโครงการของประเทศไทย แล้วความคืบหน้าคืบหลัง จากนั้นก็หายเงียบไปกับสายลมเลยนะคะ ปัจจุบันนี้นะคะ จากเพจข่าวนวัตกรรมขนส่ง Daily News นะคะ ได้รายงานว่าขณะนี้ฝ่ายญี่ปุ่นโดยประกอบด้วยกระทรวงที่ดินโครงสร้างพื้นฐานการขนส่งและการท่องเที่ยวของญี่ปุ่น หรือ เอ็ม แอล ไอ ที องค์การความร่วมมือระหว่างประเทศแห่งญี่ปุ่น หรือที่เรารู้จักใจกล้านั่นเองนะคะ แล้วก็สถานเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทย ก็ได้ศึกษาความเหมาะสมทางด้านเศรษฐกิจและการเงินของโครงการรถไฟความเร็วสูงช่วงกรุงเทพเชียงใหม่ระยะที่หนึ่ง ก็คือช่วงกรุงเทพไปถึงพิษณุโลกนะคะ ระยะทาง สามร้อยแปดสิบ กิโลเมตร เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตามข่าวนะคะ ก็ได้บอกว่าผลการศึกษาเนี่ยพบว่ามีอัตราผลตอบแทนทางเศรษฐกิจ หรือว่า อี ไอ อาร์ อาร์ อยู่ที่ สิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ สูงกว่าเกณฑ์ สิบสองเปอร์เซ็นต์ มีมูลค่าปัจจุบันสุทธิเป็นบวกตลอดระยะเวลาดำเนินการค่ะ จึงก่อให้เกิดความคุ้มค่าในด้านเศรษฐศาสตร์ โดยหลังจากนี้นะคะ ทางสถานทูตญี่ปุ่นก็จะเสนอผลการศึกษาฉบับสมบูรณ์ให้กับกระทรวงคมนาคมพิจารณาต่อไปค่ะ โครงการพัฒนาระบบรถไฟไฮสปีดสายกรุงเทพเชียงใหม่ ทางกระทรวงคมนาคมและ เอ็ม แอล ไอ ที นะคะ ได้ร่วมลงนามในบันทึกความร่วมมือการพัฒนาระบบรางระหว่างประเทศไทยญี่ปุ่น เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นค่ะ เพื่อพัฒนารถไฟไฮสปีดร่วมกัน โดยฝ่ายญี่ปุ่นเนี่ยเป็นผู้ศึกษาความเหมาะสมเบื้องต้น บรรจุโครงการในแผนแม่บทการพัฒนาระบบรางระยะกลาง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง นะคะ โดยจะแบ่งเป็นสองระยะนะคะ ระยะแรกจะพัฒนาเส้นทางกรุงเทพไปถึงพิษณุโลกระยะทาง สามร้อยแปดสิบ กิโลเมตร แล้วก็จะพัฒนาต่อเนื่องในเส้นทางพิษณุโลกไปถึงเชียงใหม่ระยะทาง สองร้อยแปดสิบแปด กิโลเมตร เป็นระยะที่สองค่ะ รายงานข่าวยังแจ้งอีกนะคะว่าไจก้าเนี่ยได้ประมาณการมูลค่าก่อสร้างโครงการช่วงกรุงเทพไปถึงพิษณุโลกเบื้องต้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่ที่ประมาณ สองแสนหกหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาท ถ้าหากกระทรวงคมนาคมเห็นชอบนะคะ ผลการศึกษาก็จะเสนอคณะรัฐมนตรีพิจารณาต่อไป หากคณะรัฐมนตรีนะคะ เห็นชอบก็สามารถพิจารณาดำเนินการได้ทันที เนื่องจากว่ารายงานการประเมินผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมหรือว่า อี ไอ เอ ช่วงกรุงเทพไปถึงพิษณุโลก ผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติแล้วนะคะ ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ โดยรายงานฉบับนี้นะคะ อี ไอ เอ ก็จะยังไม่หมดอายุ เนื่องจากเป็นรายงานฉบับเดียวกันกับโครงการรถไฟความเร็วสูงช่วงกรุงเทพไปถึงนครราชสีมา ซึ่งมีเส้นทางเดียวกัน และก็อยู่ระหว่างการก่อสร้างค่ะ ส่วนระยะที่สองช่วงพิษณุโลกไปถึงเชียงใหม่ รายงาน อี ไอ เอ ผ่านความเห็นชอบแล้วเช่นเดียวกันนะคะ เมื่อเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็นับต่อไปอีกจะมีอายุประมาณ ห้า ปีค่ะ หากยังไม่เริ่มดำเนินโครงการนะคะ จะต้องทบทวนมาตรการป้องกัน และก็แก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อมใน อี ไอ เอ ใหม่ ให้สอดคล้องกับสถานการณ์ในปัจจุบัน ก่อนเสนอคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาตินะคะ พิจารณาใหม่อีกครั้ง หากเห็นชอบก็จะก่อสร้างได้นะคะ สำหรับโครงการรถไฟไฮสปีดช่วงกรุงเทพไปถึงพิษณุโลก คาดการปริมาณผู้โดยสารปีแรกที่จะเปิดบริการอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย คนต่อวันนะคะ จากนั้นในปีถัดไปก็จะอยู่ที่ สองหมื่นเก้า พันเจ็ดร้อย คนต่อวัน และปีถัดไป สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย คนต่อวัน ถัดไปอีก สิบ ปี ผู้โดยสารจะอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นสามร้อย คนต่อวัน ขณะที่ถัดไปอีก สิบ ปี ผู้โดยสารน่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นห้าพันหกร้อย คนต่อวัน และอีก สิบ ปีต่อไป ผู้โดยสารก็อยู่ที่ ห้าหมื่นห้าร้อย คนต่อวันค่ะ สำหรับอัตราค่าโดยสารนะคะ จะแรกเข้าอยู่ที่ แปดสิบ บาท แล้วก็คิดประมาณ หนึ่งบาทแปดสิบ สตางค์ต่อกิโลเมตรค่ะ หรือว่าค่าโดยสารคร่าวๆจากกรุงเทพไปถึงพิษณุโลกจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยหกสิบสี่ บาทนะคะ โครงการรถไฟไฮสปีดช่วงกรุงเทพไปถึงเชียงใหม่ ระยะทางรวม หกร้อยแปดสิบแปด กิโลเมตร ขนาดทางมาตรฐานกว้าง หนึ่งจุดสี่สามห้า เมตร ใช้ระบบรถไฟความเร็วสูงของญี่ปุ่นก็คือชินคังเซ็นค่ะ ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีสถานีจอด สิบสอง สถานีได้แก่ สถานีบางซื่อ ดอนเมือง อยุธยา ลพบุรี นครสวรรค์ พิจิตร พิษณุโลก สุโขทัย ศรีสัชนาลัย ลำปาง ลำพูน และเชียงใหม่นะคะ ถ้าโครงการรถไฟความเร็วสูงสายเหนือจากกรุงเทพไปถึงเชียงใหม่สำเร็จนะคะ ก็จะถือว่าเป็นเส้นทางรถไฟไฮสปีดสายที่สามของประเทศไทยเราค่ะ สายแรกก็คือรถไฟความเร็วสูงความร่วมมือไทยจีน สายกรุงเทพไปถึงนครราชสีมานะคะ ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างก่อสร้าง แล้วก็มีการปรับแผนเปิดบริการ ซึ่งล่าสุดก็น่าจะเลื่อนไปเป็นปีประมาณ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แล้วนะคะ ส่วนสายที่สอง รถไฟความเร็วสูงเชื่อม สาม สนามบิน ลงนามสัญญาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ เดิมก็มีแผนก่อสร้างให้แล้วเสร็จภายใน ห้า ปีค่ะ แต่โครงการนี้จนถึงปัจจุบันปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ยังไม่ได้เริ่มก่อสร้างนะคะ เป็นอีกข่าวหนึ่งนะคะที่หลายๆท่านให้ความสนใจสำหรับรถไฟความเร็วสูงชินคันเซ็นสายเหนือของประเทศเรานะคะ ถ้าท่านใดอยากจะอ่านรายละเอียดเพิ่มมากขึ้นก็สามารถไปติดตามได้ที่เพจข่าวนวัตกรรมขนส่ง Daily News ได้เลยค่ะ ก่อนจากกันไปนะคะ เรามารู้จักรถไฟชินคันเซ็นกันค่ะ ซึ่งชินคันเซ็นเนี่ยแปลว่าเส้นทางไกลสายใหม่ เป็นพาหนะที่เรารู้จักในฐานะรถไฟความเร็วสูงของประเทศญี่ปุ่นนะคะ มีประวัติความเป็นมายาวนานเลยทีเดียวค่ะ เริ่มเปิดตัวใช้งานเป็นครั้งแรกด้วยเส้นทางโตเกียวโอซาก้า เปิดใช้ครั้งแรกเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม คริสตศักราช หนึ่งเก้าหกสี่ หรือว่า พศสองพันห้าร้อยเจ็ด เลยทีเดียวค่ะ ซึ่งเป็นปีที่มีการแข่งขันโอลิมปิกที่โตเกียวนะคะ จากนั้นเส้นทางรถไฟก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนปัจจุบันนะคะ ก็สามารถเชื่อมหัวเมืองใหญ่ของญี่ปุ่นเกือบทุกเมือง ทำให้การเดินทางได้สะดวกทั่วประเทศค่ะ รูปร่างของรถไฟชินคังเซ็นก็มีความแปลกตาด้วยลักษณะหัวแบบกระสุนนะคะ จึงมีชื่ออีกชื่อหนึ่งว่ารถไฟหัวกระสุนค่ะ ส่วนระยะเวลาในการเดินทางเส้นทางจากโตเกียวไปถึงโอซาก้าเดิมใช้เวลา สี่ ชั่วโมงครึ่ง ปัจจุบันก็ใช้เวลาลดลงเหลือ สอง ชั่วโมงครึ่งเท่านั้นนะคะ ส่วนเส้นทางรถไฟชินคังเซ็นสายอื่นๆ ก็ใช้เวลาการเดินทางที่ลดลงเช่นเดียวกันค่ะ กลับมาที่ประเทศไทยเรานะคะ ถ้ามีข่าวความคืบหน้าอย่างไร แอดมินจะนำมาอัปเดตให้ทุกท่านฟังที่ช่อง Nimda Variety อย่างแน่นอนค่ะ ถ้าหากท่านชอบคลิปนี้และเห็นว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Nimda Variety ด้วยนะคะ หรือถ้าท่านไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆสาระดีๆ จากช่องของเราก็กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ได้เลย ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใดแอดมินต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ หวังว่าคงจะพบกันใหม่ที่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ